พอจอยยืนยันได้แล้วว่า Liverpool เกือบได้ตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูแต่ว่าทางด้านของเจเก้นคล็อปยืนยันจะต้องเป็นดาร์วิน นูเยสเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในครั้งนั้น เรื่องเดียวที่น่าห่วงงานนี้ส่องว่าที่กุนซือของทาง Liverpool คนต่อไปนะ อาร์เซนอลสะดุด Liverpool หืดจัดซัตตันลอเรนสันฟันธงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงค่ำคืนวันนี้ อะไรยังไงนักข่าวดังเปิดเผยนูเยสสุ่มเสี่ยงจะโดนหงโละนะฮะหลังเจเก้นคล็อปอำลาทีมในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางด้านของมีการรายงานข่าวประเด็นดราม่าเล็กๆนะฮะว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามีการรายงานข่าวแต่ว่าเจเก้นคล็อปนั้นคือคนที่เชื่อมั่นในความสามารถของดาร์วิน นูเยสเป็นอย่างมากและตัวของบอสใหญ่ชาวเยอรมันรายนี้ก็เป็นผู้ที่เข้าไปต่อรองกับทางด้านของบอร์ดบริหารด้วยตนเองด้วยนะว่าให้คว้าตัวดาร์วิน นูเยสเข้าสู่ทีมไม่จงได้เพราะเป็นนักเตะที่ตัวของเขานั้นต้องการในเวลานี้เป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยที่นูเยสจะเห็นเจเก้นคล็อปนะฮะมักจะให้โอกาสส่งดาร์วิน นูเยสลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาเพราะดาร์วิน นูเยสนั้นถือเป็นเด็กปั้นของเจเก้นคล็อปอย่างยิ่งโดยเมื่อวานนี้ทางด้านของพอล จอยซ์เดอะไทม์นะฮะก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดที่ทำให้ทางแฟนบอล Liverpool ทั่วโลกต้องตกตะลึงกันไปทั้งบางเลยก็ว่าได้เมื่อมีการรายงานข่าวแต่ว่าตัวของผมนั้นขอมาพูดถึงความชัดเจนและก็เคลียร์ชัดๆว่าในความเป็นจริงแล้วดาร์วิน นูเยสนั้นไม่ใช่ตัวเลือกที่ทาง Liverpool ต้องการตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ 2022 หรือเมื่อช่วง 2 ปีก่อนนั้นทางทีมงานซื้อขายของ Liverpool นั้นทำการแนะนำให้ไปยังเจเก้นคล็อปนะฮะบอกว่าควรจะไปสัญญากับด้านของคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูก่อนหน้าฟอร์มฮอตจากสโมสรแอร์แบร์ไลซิกเข้าสู่ทีมโดยที่ฤดูกาลนั้นคริสโตเฟอร์ยิงประตูให้กับทางด้านของไลซิกไปถึง 20 ประตูทำให้ทางด้านของเขาเนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรของยุโรปและสุดท้ายคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูก็ได้ย้ายมาค้าแข่งกับ chelsea ในปีถัดมาด้วยค่าตัวที่สูงถึง 51 ล้านปอนด์เพียงแค่เท่านั้นโดยสิ่งที่สามารถยืนยันได้ก็คือทางด้านของเจเก้นคล็อปนั้นได้แจ้งกับบอร์ดบริหารของทีมบอกตนเองด้วยนะว่าเขานั้นไม่ต้องการที่จะคว้าตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูเข้าสู่ตลาดทีมแต่อย่างใดและนักเตะที่ตัวของเขาอยากได้มาร่วมทีมมากที่สุดนั่นก็คือดาร์วิน นูเยสกองหน้าจอมถล่มประตูจากสโมสรเบนฟิก้าเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งสุดท้ายแล้วทางบอร์ดบริหารสโมสรก็ตัดสินใจนะฮะ ทำตามข้อเรียกร้องของทางด้านของเจเก้นคล็อปและก็พาดาร์วิน นูเยสเข้าสู่ทีมในราคาที่สูงถึง 76 ล้านปอนด์ซึ่งก็บอกได้เลยนะว่าถือว่าเป็นการซื้อนักเตะที่แพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรของ Liverpool ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยในตอนนี้ดาร์วิน นูเยสกำลังเผชิญหน้ากับความกดดันอย่างหนักจากการที่ไม่สามารถทำประตูให้กับทางด้านของ Liverpool ได้นะฮะในระยะหลังมานี้นับตั้งแต่เกมพบกับทางด้านของ Manchester United ในศึก FA คัพทั้งที่ตัวของเขานั้นมีโอกาสที่จะยิงนะฮะในประตูนี้เป็นอย่างมากในแต่ละนัดแต่ว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนเป็นประตูได้เลยจึงทำให้ทางด้านของหลายฝ่ายเนี่ยก็มองมานะว่าถ้าหากว่าทางด้านของดาร์วิน นูเยสนะฮะ มีความเฉียบคมและสามารถยิงประตูให้กับทางด้านของทีมได้แล้วก็เชื่อได้เลยว่า Liverpool นั้นน่าจะยังคงอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์อยู่ในเวลานี้อย่างแน่นอนและก็มีแฟนบอล Liverpool จำนวนมากต่างออกมาเรียกร้องให้ขายดาร์วิน นูเยสออกจากทางทีมไปช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และให้ลาทีมตามหลังเจ้านายของเขาอย่างเจอร์เก้น คล็อปที่เป็นคนพาตัวของเขานั้นกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์กันอีกครั้งในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาได้ยังไงว่าที่กุนซือของแดน Liverpool คนใหม่ในมุมมองของผมโดยข่าวนี้แรงขนาดนี้แถมเจ้าตัวก็ออกมาพูดชัดเจนขนาดนั้นคงไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอนบอกแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆเขากันด้วยนะครับ โดยเห็นด้วยที่ Liverpool เลือกผู้จัดการทีมคนนี้จากแนวทางการทำทีมที่คล้ายๆกับทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปคือเน้นเกมรุกดุดันพลัง pressing หนักหน่วงและอันเป็นสิ่งที่กุนซือคนเก่าติดตั้งเอาไว้รูปแบบและก็สไตล์การเล่นของแต่ละทีมย่อมเป็นไปตามผู้จัดการทีมของแต่ละคนที่จัดไว้อยู่แล้วโดยการเลือกทางด้านของอาร์เน่ สล็อตจึงหมายความว่า Liverpool ไม่ต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นตามผู้จัดการทีมคนใหม่เลยโดยทีมงาน ก็มีกฎหลังบ้านของหงแดงชุดนี้ว่ามีความสามารถไม่ใช่เบานะฮะแถมมองขาดอีกต่างหากในครั้งนี้ตัวอย่างการลงทุนในการซื้อตัวผู้เล่นในรอบ 5-6 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วสอบผ่านมากกว่าสอบตกดังนั้นการเลือกกุนซือดาวรุ่งชาวดัชผู้นี้มาคุมทีมแทนที่จะเป็นพวกบิ๊กเนมจึงน่าจะเป็นการผ่านวิเคราะห์อย่างละเอียดเช่นเดียวกับการไตร่ตรองอย่างรอบด้านไปแล้วในขณะนี้ปัญหาก็คือบารมียังไม่มีมากพอนะฮะขนาดทางด้านของเอริก เทนฮากที่สับตีนจากแดนกังหันลมพร้อมบารมีที่บรมบ่มกว่ายังแทบจะเอาตัวไม่รอดพลังรอวันโดนเชือดเลยนะครับจากทางด้านของเฟเยนูร์ดมา Liverpool เนี่ยบอกได้เลยนะว่าถือเป็นก้าวกระโดดเป็นอย่างมากที่ห่างมากจนเสียหน้าเป็นห่วงเลยนะว่าอาจจะร่วงหล่นไปก่อนอีกครั้งก็เป็นได้ลูกทีมที่คงก็จะเปลี่ยนเป็นผู้เล่นระดับหนึ่งไปเป็นผู้เล่นระดับมหาดาราหากบารมีไม่บรมพอนะฮะก็ยากที่จะอยู่ต่อไปที่สำคัญแล้วคือการฟาดฟันกับเป๊ป กวาร์ดิโอลามิเกล อาร์เตต้า อูไน เอเมรี อังเก้ ปอสเซโกกู มาริโอ โปเชติโนและก็อาจจะโดยไม่เว้นแม้แต่ทางด้านของเอริก เทนฮากในครั้งนี้ด้วยคิดง่ายๆจากระดับเจเก้นคล็อปมาเป็นกุนซือดาวรุ่งที่เราพิสูจน์ตนเองแล้วไหนจะถูกเปรียบเทียบกับผู้จัดการทีมคนเก่าที่สร้างมาตรฐานเอาไว้ค่อนข้างจะสูงอีกครั้งในครั้งนี้อย่างไรก็ตามรอดูของจริงกันดีกว่าและให้เขาได้พิสูจน์ตนเองก่อนดีกว่าไหมบางทีอาจจะใช้ไลเป็นบ้าหรือก็เป็นบ้าไปเลยก็ว่าได้เพราะอย่างน้อยมันก็ผ่านกระบวนการกลั่นกรองจากทีมวิเคราะห์ของหงแดงมามากแล้วว่าเหมาะสมหรือไม่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนหน้าใหม่เท่านั้นในครั้งนี้ เอาละยังไงอาร์เซน่อลแมนซิตี้และก็ Liverpool จะมีทีมไหนกันบ้างที่สะดุดบ้างในช่วงโค้งสุดท้ายคริส ซัตตันและก็มาร์ค ลอเรนสันบอกได้เลยนะว่าฟันธงมาให้แล้วโดยการนี้ทางด้านของคริส ซัตตันนักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่ออังกฤษแสดงทัศนะถึงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงสัปดาห์นี้โดยเชื่อนะว่าอาร์เซน่อลแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Liverpool จะเก็บ3แต้มด้วยการชนะคู่แข่งไป 2-1 เหมือนกันหมดในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทัศนะของซัตตันนะฮะบอกได้เลยนะว่า งานนี้นะผมก็จะมีวันเสาร์ที่ 27 เมษายนเวสต์แฮมแพ้ Liverpool 1-2 ฟูแล่มเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 แมนยูชนะเบิร์นลีย์ไป 2-1 นิวคาสเซิลชนะเชฟฟิลด์ไป 3-1 วูฟแฮมตันวันเดอร์ชนะบลูตันทาวน์ไป 3-1 เอเวอร์ตันเสมอเบรนฟอร์ด 1-1 และก็แอสตันวิลล่าชนะ chelsea ไป 2-1 ส่วนทางฝั่งวันอาทิตย์นะฮะบอร์นมัธชนะไบรตันไป 4-3 สเปอร์แพ้อาร์เซนอล 1-3 ฟอเรสต์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ส่วนด้านมาร์ค ลอเรนสันตำนานแข้ง Liverpool ที่ปัจจุบันเนี่ยผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกมของทางด้านของแพตตี้พาวเดอร์นะฮะบริษัทนักพนันที่ถูกกฎหมายในอังกฤษมองตรงกันข้ามคู่สเปอร์พบอาร์เซนอลโดยเชื่อว่าจะลงเอยด้วยการเสมอกันไป 2-2 ด้วยซ้ำไปโดยกันนี้เขาก็มองว่าวันเสาร์ที่ 27 เมษายนเวสต์แฮมแพ้ Liverpool 2-2 ฟูแล่มชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 แมนยูชนะเบิร์นลีย์ไป 2-0 นิวคาสเซิลชนะเชฟฟิลด์ไป 3-0 วูฟแฮมตันชนะบรูตันทาวน์ไป 2-1 เอเวอร์ตันเสมอเบรนฟอร์ด 1-1 แล้วก็แอสตันวิลล่าชนะ chelsea ไป 2-0 ในขณะนี้ ส่วนทางฝั่งวันอาทิตย์นะฮะ 28 เมษายนนั้นก็จะมีบอร์นมัธเสมอไบรตัน 1-1 สเปอร์เสมออาร์เซนอล 2-2 และก็ฟอเรสต์แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ในขณะนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของคริสบาสบอมและบัสคอมนะฮะเหยี่ยวข่าวของเทเลกราฟสื่อดังอังกฤษเปิดเผยนะว่าดาวิน นูเยสกองหน้าชาวอุรุกวัยมีโอกาสที่จะถูก Liverpool ขายออกจากทางทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังการอำลาตำแหน่งของเจอร์เก้น คล็อปนะโดยหลังมีการเปิดเผยได้ว่าคล็อปนั้นเป็นคนที่ต้องการจะซื้อนูเยสมาร่วมทีมแทนที่จะเป็นทางด้านของคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกูดาวเตะฝรั่งเศสตามที่ทีมงานเคยให้คำแนะนำเอาไว้ทางนี้ฟอร์มของนูเยสตลอดทั้ง2ฤดูกาลที่อยู่กับ Liverpool ก็ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์ความหวังของแฟนๆสักเท่าไหร่นักรวมถึงทีมผู้บริหารใหม่อย่างทางด้านของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและก็ริชาร์ด ฮิลในครั้งนี้กันอีกด้วยจะทำให้มีการคาดการณ์กันว่ามีโอกาสไม่ใช่น้อยที่ดาวยิงอุรุกวัยรายนี้จะถูกโละออกจากทางทีมพร้อมกับการจากไปของคล็อปเพื่อนำเงินไปหมุนเวียนซื้อนักเตะที่เหมาะสมกับทีมซะมากกว่าโดยไมเคิล เอ็ดเวิร์ดและก็ริชาร์ด ฮิลมีสิทธิ์ที่จะจับตาดูผลงานของดาวิน นูเยสเพราะว่าแข้งรายนี้ไม่ใช่คนที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเซ็นสัญญาเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกบัสคอมได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ